นี่ไงขวดน้ำของเรา ที่เราทำมันดูดีไหม
สวยดูดี
แต่เราไม่อยากให้ใครลอกสินค้าของเราเลยทำไงดีอะ
งั้นเราไปจดสิทธิบัตรกันไหม
โอเคงั้นก็ไปเลยดีกว่า
มาจดสิทธิบัตรกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความหมายของสิทธิบัตรนะคะ คือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้คุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ประเภทของสิทธิบัตรจะมีสามประเภทได้แก่หนึ่งสิทธิบัตรการประดิษฐ์สองอนุสิทธิบัตรสามสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่ลักษณะของการประดิษฐ์ที่ขอรับสิทธิบัตรไม่ได้นะคะ คือหนึ่ง พืชสัตว์หรือสารสกัดจากพืชหรือสัตว์สองการแสดงออกทางศิลปะหรือวรรณคดีสามการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีค่ะ ไม่ทราบว่าของพวกคุณเป็นประเภทไหนคะ
เป็นขวดน้ำเก็บความเย็นครับ
เป็นขวดน้ำเก็บความเย็นนะคะ ก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะคะไขนะคะ คือต้องเป็นการประดิษฐ์ที่ใหม่ มีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ อายุการคุ้มครองนะคะ 20 ปีนับตั้งแต่วันที่ยื่นคำขอค่ะงั้นเรามาจดสิทธิบัตรกันเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาจดสิทธิบัตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าจดประเภทไหนคะ
เป็นขวดน้ำเก็บความเย็นค่ะ
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนจดไปแล้วค่ะ
และสามารถจดเข้าไว้เพิ่มได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ การจดรับสิทธิบัตรที่เคยจดแล้วจะส่งผลให้คำขอนั้นถูกปฏิเสธค่ะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ คือเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบและ พบว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นมีอยู่แล้ว ในฐานข้อมูลจึงไม่สามารถออกสิทธิบัตรให้ได้ค่ะ